แอบพากย์มังงะ เต็มใจนำเสนอ ราชันเซียนนักฆ่าแห่งนคร อ่านได้ก่อนใครที่เพจ เคล็ดวิชาแปลมั่วนะครับ ตอนที่ 17 ตระกูลฮาเย่ความภาคภูมิใจของตระกูลต้วน ต้วนยุนเทา เขามาด้วยตัวเองเลยเหรอ ส่วนต้องการล้มล้างสกุลเถาของเราแล้วหรือไง นายท่านระวังด้วยผู้ชายคนนี้อันตรายมาก หน่วยรบหลงลิน ตั้งแถวพร้อมโจมตี ฝึกเอ๊ะ คารวะหัวหน้า ตอนแรกก็กะจะมาเล่นสนุกสนุกตกได้ปลาตัวใหญ่ซะงั้น <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า หัวหน้าหน่วยรบหลงลินเอาสมบัติที่ยึดไปคืนมาให้หมด ตึง ฟิงตี เอื้อ เอ๊ะ ลินจิ้งขั้นสุดท้าย สมบัติอะไรฉันไม่รู้ ฉันรู้แต่ว่าใครคิดจะฆ่าคนของฉัน ชูชูชุบชุบชุบชูชู มันต้องตาย สกุลเถาแห่งเทียนหลาน กล้าดีมาจากไหนถึงได้ลงมือกับคนของหน่วยรบหลงหลิง หัวหน้า ปล่อยเถอะค่ะ สกุลเถาเองก็ไม่มีทางเลือก พวกเขา ถูก จิงห้าวข่มขู่ จิงห้าว แกรู้จักฉันงั้นเหรอ <laughs> จะให้ลืมแกก็คงยาก ได้เห็นแกกลับมามันช่างน่าตื่นเต้นซะเหลือเกิน <laughs> บอกชื่อของแกมาสิ ยังไม่ถึงเวลา แกแค่ต้องจำไว้ว่า แกเป็นของฉัน ตุ้ม จิงห้าว น่าสนใจ หลินถงเฟิง ช่วยฉันหาคนคนหนึ่ง ครับนายน้อย ต้องการให้เขาหายไปไหม หายไปเหรอ <laughs> ไม่ต้อง ให้มันมีชีวิตอยู่ ฉันจะเลี้ยงมันให้กลายเป็นปีศาจที่ทุกคนต้องรู้จัก หลังจากนั้น ฉันก็จะเป็นฮีโร่คนใหม่ที่ขึ้นไปเหยียบอยู่บนศพของมัน ไม่ต้องรีบ การล่าเพิ่งจะเริ่มเท่านั้น จบตอนแล้วนะครับ อ่านผิดติดขัดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับผม กด Subscribe กระดิ่งด้วยนะครับ